รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลามาอุ่นใจใกล้หมอที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี อีกครั้งนะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีท่านจะได้ติดตามเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการ ที่เขามีเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์มาใช้เพื่อการบำบัดรักษาโดยเฉพาะยิ่งในยุคนี้นะครับเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดครับเทคโนโลยี ก้าวหน้าทางการแพทย์เนี่ย ในเรื่องของหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดจริงๆก็สามารถใช้ประโยชน์ได้กับการผ่าตัดหลายอย่างแต่วันนี้ โรงพยาบาลธนบุรีนำเข้ามาเนี่ยมุ่งที่จะกำจัดภัยร้ายของท่านชายก็คือมะเร็งต่อมลูกหมาก ให้ ออกไปจากร่างกายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปผ่าแผลใหญ่เบ้อเร่อเหมือนสมัยอดีตอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงครับว่าใน ขั้นตอนที่ทำให้ต้องผ่าตัดเนี่ยนะครับ ก็คือเกิดปัญหา ในเรื่องของความทุกข์ทรมานผู้ป่วยที่มีอาการต่างๆหลายอย่างครับไปติดตามจากผู้ป่วยที่มา รักษาไปแล้วนะครับ คุณเมธีรัตน์ครับเชิญเลยครับ
ช่วงแรกก็มีอาการแบบฉี่ กั้นไม่อยู่พอพอปวดฉี่ปุ๊บต้อง กั้นไม่อยู่มันจะออกเลยนะฮะเป็นอยู่พักใหญ่นะครับคุณหมอ ตรวจ ก็มาพบว่าค่า พี เอส เอ นะ มันมันสูงกว่ามาตรฐานให้ยาไปทานแล้วเช็คอีกที บอกมันขึ้นไปอีกมันขยับสูงไปอีกก็เลยคุณหมอให้ไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจตัดชิ้นแรกครั้งแรกก็ไม่เจอทำใหม่ครั้งหนึ่งไปเจอครั้งที่สองว่าเป็น มะเร็งอยู่ที่ต่อมลูกหมากคุณหมอก็บอกว่าควรจะผ่าออกเพราะว่าถ้าถ้าถ้าปล่อยไว้มันก็อยู่ได้แต่ว่าได้ระยะหนึ่งมันก็จะมีอาการที่หนักขึ้นสูงขึ้นนะก็ <laughs> กังวลใจมันก็ว่ามันต้องเรื่องต้อง เปิดแผลใช่แล้วกลัวไม่รู้แผลมันจะลุกกว้างเท่าไหร่อันนี้เราต้องรักษาตัวนานเท่าไหร่พอดีหมอหมอสิทธิพรนะ ก็เลยซึ่งเคยรักษาคุณพ่ออยู่แล้วสมัยก่อน ก็เลยแนะนำบอกเดี๋ยวพอดีที่ธนบุรีที่ก็มีเครื่องมือใหม่เข้ามา
การผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีผู้ป่วยฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนอนพักที่โรงพยาบาลธนบุรีเพียงสี่คืนก็สามารถกลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อได้จนกระทั่งมาให้ข้อมูลกับเราได้ในวันนี้ครับ
เมื่อเทียบกับการผ่าตัดตามปกติเปิดหน้าท้องเนี่ย ผมว่าการใช้หุ่นยนต์นี่ใช้เวลา การรักษาสั้นที่สั้นกว่าเยอะเลย แล้วก็ความเจ็บปวดไม่กี่วันก็หายแล้วครับ แผลก็ฟื้นตัวเร็วครับ ค่าใช้จ่ายก็โอเค เพราะว่าเบิกประกันได้ ส่วนใหญ่ แล้วทางของธนบุรีนี่สามารถทำ อำนวยความสะดวกให้เกือบทุกอย่าง ทำให้รวดเร็วขึ้นเยอะสะดวกขึ้นด้วย ตอนนั้นคุณมาปรึกษาคุณหมอบอกหมอบอกว่าขอราคาพิเศษได้ไหม เพราะว่าเป็นครั้งแรกของ อาคารเอาหุ่นยนต์นี่มา หมอเลยบอกให้ ราคาประมาณ สามแสนห้าหมื่น ก็โอเคพอมามาปรึกษากับทางถามทางตัวแทนประกัน ตัวแทนประกันเนี่ยได้ประมาณสามเกือบเกือบสองแสนแปดที่ที่เบิกได้ นี่เราเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ
ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลที่คุณเมธีรัตน์มาถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งก่อนและหลังการผ่าตัดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของที่มาสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงในการที่จะเกิด มะเร็งต่อมลูกหมากได้เนี่ยก็ หนึ่งเลยคือพันธุกรรมนะครับมีประวัติครอบครัว ถ้าคุณพ่อเคยเป็นเนี่ยโอกาสที่จะถ่ายทอดสู่ บุตรหลานนี่ค่อนข้างมาก อันนี้ก็ต้องคอยตรวจค่า พี เอส เอ ซึ่งเป็นค่าที่กำหนดไว้ทางการแพทย์ เพื่อจะเป็นตัวชี้วัดว่า ควรจะต้องบำบัดหรือจัดการในอะไรวิธีไหนบ้างนี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของถ้าหากว่ามันแพร่กระจายไปมากกว่านั้นแล้วก็ต้องผ่าตัดแน่นอน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะ เซลล์มะเร็งมันแพร่กระจายไปมาก อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตครับ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการแพทย์ ช่วยมากนะครับ ดังจะเห็นได้จากกรณีของคุณเมธีรัตน์คนไข้ของโรงพยาบาลธนบุรีที่มาเข้ารับ การผ่าตัดกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยระบบหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดที่ไม่ได้ผ่าตัดแบบเหมือนในอดีตแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่โรงพยาบาลธนบุรีนำมาเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอทุกท่าน เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับ เบรกต่อไปยังมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับ ก็เป็นเนื้อหาสาระที่นำมาจากนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ มีเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการดูแลผู้ป่วย หลังจาก ติดเชื้อ ที่โควิด สิบเก้า แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ยังมีเรื่องอื่นที่เรานำมาด้วยอย่างเช่น ในกรณีที่เป็นความหวังดีจากกรมอนามัยเกี่ยวกับในเรื่องของ การรับประทานอาหารของผู้สูงอายุครับ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งเตือนมายังกลุ่มผู้สูงวัยให้รับประทานอาหารพอดีคำหากอาหารติดคอสิ่งที่ไม่ควรทำคือการกลืนข้าวตามเพราะอาจทำให้อาหารลงไปสู่ระบบย่อยอาหารส่วนอื่นซึ่งส่งผลให้เกิดอาการชักหรือเสียชีวิตได้และหากเกิดอาหารติดคอในผู้สูงอายุขึ้นมาควรทำอย่างไรนั้นวันนี้ไปหาคำตอบกันครับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยให้ข้อมูลว่าหากรับประทานอาหารและอาหารติดคอการกลืนข้าวหรือกลืนอาหารชิ้นใหญ่ตามลงไปไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแต่กลับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงมากกว่าเดิมซึ่งการรับประทานชิ้นใหญ่หรือเคี้ยวไม่ละเอียดอาจทำให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุประสบปัญหาการกลืนอาหารเริ่มมาจากการที่ช่องปากมีภาวะปากแห้งจึงขาดน้ำลายในการปั้นอาหารเป็นก้อนฟันหรือกำลังของการบดเคี้ยวที่ลดลงรวมไปถึงการทำงานของริมฝีปากและลิ้นก็ลดลงส่งผลให้การรับประทานอาหารจะต้องกลืนอาหารบ่อยครั้งจนนำไปสู่ความเสี่ยงต่อการสำลักที่สำคัญคือฝาปิดกล่องเสียงที่ป้องกันการไหลของอาหารลงสู่หลอดลมของผู้สูงอายุก็จะปิดช้าหูรูดหลอดอาหารเปิดรับอาหารสั้นลงซึ่งมีผลให้อาหารอยู่ในคอหอยนานขึ้นแล้วก็มีโอกาสเหลือค้างมากกว่าปกติประกอบกับการหยุดหายใจของผู้สูงอายุขณะกลืนต้องใช้เวลานานขึ้นจึงทำให้โอกาสที่จะเกิดการสำลักในขณะกลืนอาหารมีมากขึ้นตามไปด้วยวิธีการช่วยเหลือผู้สูงอายุจากการที่อาหารติดคอหากเป็นกรณีที่ไม่รุนแรงหายใจได้ก็ให้ไอเพื่อเอาอาหารที่ติดคอออกแล้วรีบนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลแต่สำหรับในกรณีที่รุนแรงโดยไอไม่ได้หายใจไม่ออกหมดสติควรรีบทำการปฐมพยาบาลโดยให้ผู้ช่วยปฐมพยาบาลยืนด้านหลังผู้ป่วยโอบรอบใต้รักแร้มือข้างหนึ่งกำหันกำปั้นด้านนิ้วหัวมือเข้าไปในด้านหน้าท้องของผู้ป่วยวางไว้เหนือบริเวณสะดือใต้ลิ้นปี่มืออีกข้างโอบกำปั้นไว้และทำการรัดกระตุกที่หน้าท้องขึ้นและเข้าพร้อมกันแรงๆจนกว่าอาหารที่ติดคอจะหลุดออกมาหรือจนกว่าผู้ป่วยจะพูดหรือร้องออกมาพอทำทุกสิ่งเรียบร้อยแล้วก็ให้นำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที เป็นวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับแต่ว่าผู้ที่จะช่วยปฐมพยาบาลต้องฝึกนะครับไม่ใช่ว่าไปอ่านแล้วก็ทำตามอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่ทันการทางที่ดีก็ ประคองประคองสถานการณ์ให้ได้แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลดีที่สุดครับ วิธีการที่นำมาถ่ายทอดไว้เนี่ยนะครับอาจจะต้องทบทวนเพราะฉะนั้น มีนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอฉบับประจำเดือนพฤศจิกายนก็จะได้เนื้อหานี้ไปติดไว้ประจำบ้าน เปิดอ่านทบทวนดูได้ครับขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอสำหรับวันนี้ เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ